เห็นไหมนะฟิสิกส์จึงเป็นวิชาที่สำคัญมากๆเลย ถ้าเกิดว่าใครต้องการเรียน Engineering นั่นเอง สวัสดีครับ พบกับวิชาฟิสิกส์ที่บางแสน AI Metaverse นะครับ ก็ตามที่ผมสัญญาไว้แล้วนะ ว่าเราจะเปิดตัววิชาฟิสิกส์ อีกวิชาหนึ่งนะ เป็นวิชาสุดท้ายก็จะครบแล้วนะ เรามี Math เรามี ไพธ่อน เรามี Engineering นะ ที่เป็นตัวฟรีไปเลยนะ ตัวนี้คือตัวฟรีเพื่อให้เห็นภาพนะ เพราะว่ามันเป็นวิชาแบบ เฉพาะทางจริงๆอ่ะ ยังไงคนก็มาเรียนน้อยนะ ดังนั้นผมก็เลยเปิดฟรีดีกว่า แต่ว่าวิชาที่เป็น Math นะ อย่าง Math ไพธ่อน Physics เนี่ย มันจะต้องสามารถที่จะทำเงินได้นะครับ 3 วิชานี้ ซึ่งอยากให้ทุกคนนะเข้ามามีส่วนร่วมนะ แล้วก็มาเรียนนะ ก็ถ้าเป็นฟิสิกส์เนี่ยมีส่วนร่วมได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Math กับ ไพธ่อน เนี่ยอาจจะต้องมาเรียน ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะว่าเนื้อหาวันนี้จะมีอะไรนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยเรามีแบบทดสอบด้วยนะ ว่าคุณจะได้กี่คะแนนนะ แล้วก็ฟรีนะ ทุกอย่างฟรีหมดเลยนะ สมมุติว่าคุณเป็นสมาชิกแล้วกัน แล้วคุณมาดูวิดีโอ คุณจะได้แบบนี้นะ คุณจะได้ระบบอัตโนมัติที่ทำการส่งคำตอบกลับไป แล้วก็บอกคะแนน บอกที่ผิดด้วยว่าคุณผิดตรงไหน เรามาเริ่มกันเลย ทีนี้เนี่ยก่อนที่เราจะเริ่มต้นวิชาฟิสิกส์เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ เป็นส่วนหนึ่งแค่นั้นเองนะ มันไม่ใช่ทั้งหมด มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่เราจะต้องศึกษา แต่ว่าก็ถือว่ามีความสำคัญแล้ว คือเราไม่สามารถที่จะ ศึกษาได้ทุกเรื่องหรอกบนโลกนี้ยากมากนะ มันก็เลยต้องมีอาชีพถูกไหม อาชีพเป็นนักคณิตศาสตร์ นักฟิสิกส์ นักอะไรก็แล้วแต่นะ ก็จะต้องมีอาชีพ เพราะว่าทุกคนไม่สามารถที่จะเก่งได้ทุกแขนงนะ แต่เราก็ต้องเลือกเนาะ ทีนี้เรามาพูดคุยกันถึงวิทยาศาสตร์โดยภาพรวมก่อนดีกว่า และเดี๋ยวเราจะตบมันไปยังวิชาฟิสิกส์นะครับ ว่าวิชาฟิสิกส์เนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ เป็นแค่เสี้ยวเดียวเท่านั้น และก็ Engineering ก็เป็นแค่เสี้ยวเดียวของวิชาฟิสิกส์เท่านั้นนะ ดังนั้นเราไม่ต้องตกใจนะว่าโอเควิชามันเยอะ เยอะก็จริงก็ไม่เป็นไรนะ เราก็ต้องแบบอาศัยความชอบอะว่าเราได้ทำในสิ่งที่เราชอบไหมนะ ถ้าเกิดว่าเราชอบเรารักที่จะทำผมว่ามันก็มีความสุขได้แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อมอง รอบสิ่งต่างๆรอบตัวนะ นี่ผมพยายามจะอธิบายแบบ วิทยาศาสตร์มายังไงนะ เราจะพบว่า รอบตัวเราเนี่ยมันมีเหตุการณ์มันมีปรากฏการณ์ต่างๆเนี่ยที่มันเกิดขึ้นมากมายเลย เช่นฝนตกฟ้าร้องฟ้าผ่าแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดพายุสึนามิน้ำทะเลเปลี่ยนสีได้เป็นต้น จริงๆปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเนี่ยมีเยอะแยะมากมายมากกว่านี้ มันมีทั้งเราเข้าใจคำตอบแล้ว แล้วก็ไม่เข้าใจคำตอบก็มีนะครับ เพราะว่า เราก็เป็นแค่มนุษย์เนาะเรายังไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามาอยู่ที่นี่กันได้ยังไงนะก็ยังไม่มีใครรู้ยังไม่มีใครตอบได้ถูกไหมเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีการบันทึกมันไม่มีอะไรโลกนี้เพิ่งพัฒนามาไม่กี่ร้อยปีนี้เองนะครับดังนั้นการศึกษาปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นบางอย่างเนี่ย มันก็มีทั้งที่เราเข้าใจได้นะ ที่มนุษย์ทำเองนะและก็มีบางสิ่งบางอย่างที่เราก็ไม่สามารถอธิบายได้เลยนะ ดังนั้นพอมันอธิบายไม่ได้เนี่ยมันหาคำตอบไม่ได้เนี่ยเราก็มักจะคิดว่ามันน่าจะเกิดจากอำนาจของเทพเจ้าหรือว่าภูตผีปีศาจที่เรามองไม่เห็นถูกไหมมันมีเรื่องของความเชื่อเข้ามานะทำให้เกิดนิยายปรัมปราของแต่ละประเทศขึ้นมาบนโลกนี้เยอะแยะมากมายนะถึงแม้เทคโนโลยีเนี่ยมันจะแบบก้าวล้ำมากนะในยุคปัจจุบันในสมัยนี้นะแต่ว่าเราก็ยังงมงายกับเรื่องบางเรื่องอยู่ถูกไหมเพราะว่าเราไม่สามารถพิสูจน์ได้นะเอาแค่ว่า ตายแล้วไปไหนชาติหน้ามีจริงหรือเปล่าเราก็ยังไม่สามารถที่จะหาคำตอบได้เลยจริงไหมเพราะไม่มีใครพิสูจน์ได้มันจะต้องใช้แบบพลังอะไรมหาศาลนะพลังพิเศษเพื่อจะมองเห็นนะซึ่งมนุษย์ทั่วไปไม่สามารถทำได้อยู่แล้วพอมนุษย์ทั่วไปส่วนใหญ่ไม่สามารถที่จะเข้าใจมันก็ยังคงเป็นคำถามอยู่ถูกไหม ก็แน่นอนต้องมีคนไม่ใช่บางส่วนนะส่วนใหญ่เลยนะก็เชื่อในสิ่งลี้ลับนะที่มองไม่เห็น และยังไม่สามารถหาคำอธิบายได้นะ ผมเชื่อว่าส่วนน้อยเท่านั้นนะที่สามารถที่จะมองเห็นได้ถูกปะ นะมันก็เลยเป็นปัญหานะครับก็มันก็ประมาณนี้นะเราต้องการเข้าใจธรรมชาตินะเราต้องการรู้เรื่องธรรมชาติให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้อันนี้แหละคือวิทยาศาสตร์นั่นเองจุดกำเนิดของมันมาจากความอยากรู้อยากเห็นของเรานั่นเองนี่แหละคือปัญหาที่มันเกิดขึ้นและก็ทำไมเราถึงจะต้องเรียนรู้เพื่อที่จะใช้งานมันเพื่อจะเข้าใจมันทีนี้นะเดี๋ยวเราจะแบ่งนะว่ามันจะนำไปสู่อะไรบ้างนะมันก็จะเกิดสาขาและวิชาต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรากำลังที่จะจำแนกเนาะ อันดับแรกนะเราจะจำแนกก่อนนะว่าเราสนใจสิ่งมีชีวิต และสิ่งไม่มีชีวิต นะรอบตัวเราเลยมันคือการศึกษาเนาะ อันนี้แหละเราก็มาแบ่งเนาะเอาสิ่งมีชีวิตก่อนเราก็จะแบ่งเป็นพืชกับสัตว์ใช่ไหมถ้าเป็นพืชก็จะเป็นวิชาพฤกษศาสตร์และก็ถ้าเป็นสัตว์ก็เป็นสัตวศาสตร์นะครับส่วนสิ่งไม่มีชีวิตเนี่ยเราก็แยกออกมานะเช่นเราต้องการศึกษาเรื่องของสสารนะพวกธาตุในตารางธาตุนะก็จะเป็นวิชาเคมีนะธาตุต่างๆที่เกิดขึ้นซึ่งมันมีประโยชน์มากๆนะเพราะว่าตอนนี้เราต้องการธาตุบางตัวเพื่อเอามาผลิตแบตเตอรี่ให้กับรถยนต์ถูกไหมถ้าเกิดว่าเราสามารถคิดค้นวิธีใหม่ๆได้เนี่ยคุณก็จะสามารถที่จะเป็น มหาเศรษฐีของโลกได้เลยนะเพราะว่าตอนนี้สิ่งที่สำคัญก็คือแหล่งพลังงานนะเราจะเก็บพลังงานไฟฟ้ายังไงอันนี้คือสำคัญมากวิชาเคมีเนี่ยก็จะเป็นวิชาที่สำคัญมากนะ และก็การศึกษาทางด้านกายภาพเกี่ยวกับแรงและพลังงาน นี่แหละที่เราสนใจนะครับ ก็คือวิชานี้นะครับก็คือวิชาฟิสิกส์นั่นเอง แต่ถ้าเป็นการตอบสนองความอยากรู้อยากเห็นธรรมดานะ แบบทั่วๆไปนะ ตอบสนองความอยากรู้อยากเห็นก็จะเป็นวิทยาศาสตร์บริสุทธิ์นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแบบภาพรวมใหญ่สุดเลย มันก็จะค่อยๆแตกนะเป็นเรื่องอื่นๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าการศึกษานั้นเน้นไปในทางใช้ประโยชน์ ก็จะเรียกว่าวิทยาศาสตร์ประยุกต์นะ เอามาใช้งานยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ จะผลิตรถไฟฟ้ายังไงนะ จะเอาแบตเตอรี่มาใช้ยังไงอย่างเงี้ย มันคือการประยุกต์ไปแล้ว ก็อันนี้ก็จะเป็นวิชาที่มันแตกแขนงออกมาจากเจ้าตัววิทยาศาสตร์บริสุทธิ์ เดี๋ยวเรามาดูไดอะแกรมกันอีกครั้งหนึ่งนะ เพื่อความเข้าใจนะ วิทยาศาสตร์บริสุทธิ์ก็จะมีแผนภาพนะวิทยาศาสตร์ธรรมดาคือ science สามารถแตกออกมาเป็น biological science กับ physical science biological ก็คือแบบสิ่งมีชีวิตเนาะ ก็จะแตกออกมาเป็น botany กับ zoology นะครับ เป็นพืชกับสัตว์นะครับ เห็นไหม plant กับ animal ก็แตกออกมานะ แต่เราไม่ได้โฟกัสกันที่ตรงนี้ในวิชานี้เนาะ สิ่งที่เราโฟกัสก็คือ physical science ก็จะแตกออกมาเป็นเคมีกับฟิสิกส์นะครับ เคมีก็เป็นเรื่องของ matter ก็คือสสารนะครับ ส่วนฟิสิกส์ก็จะเป็น force และก็ energy ตอนนี้เนี่ยเราสนใจเรื่องของพลังงานเนาะ เนื่องจากว่าเราต้องการใช้ไฟฟ้ามากกว่าน้ำมันละ ถูกไหมในยุคนี้เนาะ ก็ต้องหาแหล่งพลังงานใหม่ๆนะ ตอนนี้นะ สิ่งที่เราสนใจก็คือฟิสิกส์นะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็จะมาสรุปว่าฟิสิกส์เนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะของการเรียนวิทยาศาสตร์นะ เป็นแค่ส่วนหนึ่ง คุณสามารถที่จะไปศึกษาวิชาอื่นก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าโอเค คุณจะไม่มาทางวิศวกรรม คุณก็ไป zoology หรือว่า botany ก็ได้แล้วแต่นะ คุณอาจจะสนใจเรื่องของการปลูกกัญชา สมมุตินะ คุณก็ไปเลย botany นะ ไปปลูกพืชเลยเพื่อที่จะเป็นพืชเศรษฐกิจอะไรก็ว่าไป คุณจะสกัดสารอะไรเพื่อที่จะทำให้เราเด็กลงหรือว่ารักษาโรคอะไรก็ว่าไปอันนั้นมันก็ทำเงินเหมือนกัน ทีนี้เนี่ยเนื่องจากว่าที่เนี่ยมันคือการสร้างวิศวกรเนาะ ก็คือเราจะต้องศึกษาเรื่องของ engineering ถูกปะและ engineering เนี่ยมันก็คือฟิสิกส์ประยุกต์นั่นเอง ถูกไหมมันคือสาขาย่อยของแบบฟิสิกส์อะ ฟิสิกส์เนี่ยใหญ่มากนะ กว้างมากนะ engineering ก็คือการเอาฟิสิกส์มาประยุกต์นะครับ ดังนั้นเราต้องเข้าใจวิชาฟิสิกส์มาก่อนนะ ก่อนที่จะเข้าสู่เรื่องทางวิศวกรรมนะ มันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น เห็นไหมนะฟิสิกส์จึงเป็นวิชาที่สำคัญมากๆเลย ถ้าเกิดว่าใครต้องการเรียน engineering นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นไปตามนี้เลยนะครับ ก็อันนี้คือสรุปให้ฟังคร่าวๆนะว่าวิทยาศาสตร์เป็นยังไง แนวทางการศึกษา หาความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะมันก็จะประกอบไปด้วย2แนวทางนะแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับ คุณลักษณะของเราด้วยนะว่าเราเป็นคนแบบไหนนะ เขาสรุปว่านักวิทยาศาสตร์ที่ดีเนี่ยสิ่งที่คุณควรจะเป็นก็คือช่างสังเกตคุณเป็นคนช่างสังเกตนะมีคำถามเกิดขึ้นในหัวมากมายนะว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรปรากฏการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรคุณต้องเป็นคนอยากรู้อยากเห็นนะและก็เก็บข้อมูลจดบันทึกเก่ง นะครับแล้วก็มีความจำที่ดีนะรวมทั้งมีความซื่อสัตย์ด้วยเพราะว่าคุณจะต้องเสนอความเป็นจริงถูกไหมเพื่อที่จะประกาศให้โลกรู้ว่าสิ่งที่คุณค้นพบเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่แค่ไหนและก็ต้องมีความรู้ทางคณิตศาสตร์ด้วย มาแล้วนะคุณจะต้องใช้เครื่องมือทางคณิตศาสตร์นะและก็ ทำเอาความรู้ทุกอย่างเนี่ยมาสร้างเป็นเครื่องมือนะเพื่อช่วยในการวิเคราะห์นะจะต้องมีความอดทนมีความพยายามที่จะทำงานที่ยากและท้าทายมากๆคือจะต้องเป็นคนที่เสียสละมากๆนะเราก็ไม่รู้ด้วยว่ามาทำแล้วมันจะเกิดรายได้แค่ไหนถูกปะ นะเพราะว่า ถ้าเกิดว่าทำไปแล้วเนี่ยไม่มีคนซื้อก็ต้องทำฟรี ก็ต้องมีความอดทนอะในการแบบทำงานบางอย่างแบบ ไม่ต้องคิดถึงเรื่องเงินมาก่อนอะอย่างเงี้ยถึงจะเป็นแบบนักวิทยาศาสตร์ที่ดีดังนั้นการศึกษาเราก็จะแบ่งเป็น2แนวทางฮะแนวแรกก็ได้จากการสังเกตนะแล้วบันทึกผลเช่นบันทึกข้อมูลจากการสังเกตหรือทดลองแบบนี้เราก็จะเรียกว่า experimental method และก็ทำการวิเคราะห์สรุปผลเป็นนะทฤษฎีและกฎต่างๆให้ได้ นะครับก็ต้องทดลองเยอะมากกว่าโทมัสอัลวาเอดิสันจะสำเร็จนะประดิษฐ์หลอดไฟสำเร็จเนี่ยก็ต้องทดลองเยอะมาก นะต้องมีความอดทนอย่างมากส่วนแนวที่2เนี่ยก็จะเป็นการสร้างมาจากแบบจำลองทางความคิดนะฮะหรือว่าใช้ mathematical model ในการสร้าง แบบจำลองนี้อาจจะ อธิบายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทางธรรมชาติได้เป็นอย่างดีก็ได้นะและก็จะเป็นทฤษฎีที่ได้รับการยอมรับเช่นกันถ้าเกิดว่ามันถูกพิสูจน์แล้วว่ามันเป็นจริงตามนั้นมาจากคณิตศาสตร์เลยนะดังนั้น คณิตศาสตร์ก็จะเป็นอีกวิชาหนึ่งที่มีความสำคัญซึ่งจะต้องเรียนควบคู่กันนะทั้งฟิสิกส์ และก็คณิตศาสตร์นะต้องเรียนไปด้วยกันนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะมาสายนี้ <laughs> ก็ต้องเรียน2วิชานี้อยู่แล้วมันไม่สามารถเลี่ยงได้ความหมายและขอบเขตของวิชาฟิสิกส์นะครับก็วิชาฟิสิกส์เนี่ย มีรากศัพท์มาจากภาษากรีกนะที่แปลว่าธรรมชาตินะครับการศึกษาเนี่ยมันก็ จะศึกษา เพื่อหากฎเกณฑ์ต่างๆนะสำหรับการอธิบายปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นบนโลกความรู้ที่จะเป็นพื้นฐานสำหรับวิชาฟิสิกส์ก็จะเป็นกลศาสตร์ความร้อนแสงเสียงไฟฟ้าแม่เหล็กฟิสิกส์อะตอมและก็นิวเคลียสเราอาจจะกล่าวได้ว่าฟิสิกส์ก็คือวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพที่เน้นการศึกษาเกี่ยวกับแรงและพลังงานนะครับแรงและพลังงานการเคลื่อนที่อะไรต่างๆนะเอาพลังงานมาใช้ ก็คือฟิสิกส์นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือภาพรวมนะภาพรวมจริงๆแล้วมันกว้างอย่างที่บอกมันไปมีพื้นฐานเยอะมากอะนะกลศาสตร์ความร้อนแสงเสียงไฟฟ้าแม่เหล็กฟิสิกส์อะตอมและก็นิวเคลียสก็ลงไปถึงระดับนาโนเลยฟิสิกส์และเทคโนโลยีเนี่ยนะ มันเกี่ยวข้องกันยังไงนะครับ เทคโนโลยีเนี่ยมันคือศิลปะในการสร้างบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาหรือการปรับปรุงให้มันดีขึ้น นะหรือพัฒนาการทำงานต่างๆนะให้ดีขึ้นเพื่ออำนวยประโยชน์หรือตอบสนองความต้องการของเราเทคโนโลยีเนี่ยมันเกิดมาแบบมีพัฒนาการเกิดมานานแล้วนะในสมัยแรกๆเนี่ยเกิดจากการทดลองทำซ้ำซ้ำไปเรื่อยๆนะเมื่อพบข้อบกพร่องเราก็แก้ไขกันไปนะพัฒนากันไปจดบันทึกกันไปนะฮะต่อมาเนี่ยก็ได้มีการนำกฎเกณฑ์นะโดยเฉพาะกฎทางฟิสิกส์มาช่วยในการพัฒนาเทคโนโลยีมีเครื่องมือที่ดีขึ้นทำให้จำนวนการทำซ้ำน้อยลงนะเหนื่อยน้อยลง นะครับแล้วก็คนรุ่นหลังเนี่ยก็ไม่ต้องทำงานหนักเท่ากับนักวิทยาศาสตร์ในอดีตแล้วถูกปะ ย้อนกลับไปนะ100 ปีที่แล้วยังไม่มีคอมพิวเตอร์โอ้โหเหนื่อยต้องมานั่งจดบันทึกนะอยู่ในกระดาษอยู่ในหนังสือโอ้โห ยาก ช้าเสียเวลาแต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วใช่ไหมตอนนี้มีอินเทอร์เน็ตแล้วนะตอนนี้มี Google แล้วมันก็ทำซ้ำน้อยลงมันก็เหนื่อยน้อยลงแล้วก็สุดท้ายนะวิชาฟิสิกส์เนี่ยมีส่วนอย่างมากเลยนะฮะในการพัฒนาเทคโนโลยีในด้านต่างๆนะครับเช่นเทคโนโลยีด้านขนส่งสื่อสารพลังงานและก็อวกาศด้วย นะครับเพราะว่าเราต้องการไปดาวอังคารใช่ไหมดังนั้นคุณจะต้อง เรียนวิชาฟิสิกส์นะก่อนที่คุณจะมีพื้นฐานของการสร้างยานอวกาศเพื่อที่จะส่งมนุษย์ไปยังดาวอังคารก็ต้องมีความรู้อะนะถ้าเกิดว่าคุณไม่มีความรู้มันจะต้องแบบไปสร้าง infrastructure บนดาวอังคารอีกเยอะเลยถูกป่ะพอสมมุตินะเรามีโอกาสได้ไปนะเราออกจากโลกนะโลกมันมีความทันสมัยมีอุปกรณ์นู่นนั่นนี่ถูกไหมแต่พอยานลงจอดที่ดาวอังคารไม่มีอะไรเลยคุณจะต้องใช้ความรู้ต่างๆเนี่ยในการบิว ทุกอย่างขึ้นมาบนดาวอังคารนะแล้วก็การที่เป็นมนุษย์ชุดแรกที่ไปสร้างไปบุกเบิกดาวอังคารมันเป็นอะไรที่แบบ Amazing มากๆแน่ๆเลยผมว่าในช่วงชีวิตเราเนี่ยนะน่าจะได้เห็นนะครับน่าจะได้เห็นแล้วก็ฟิสิกส์ก็เป็นพื้นฐานที่สำคัญที่ถ้าเกิดว่าจะมาทางวิทยาศาสตร์ต้องเรียนนะต้องเรียนโอเคนะทีนี้หลังจากที่เราได้ ให้ความรู้ไปแล้วนะคุณมีความรู้ไปแล้ว เราก็จะต้องมาทำ แบบทดสอบหน่อยนะเพื่อที่จะดูว่าเราสามารถที่จะทำคะแนนได้กี่คะแนนก็ผมทำ Google Form ไว้นะเป็น QR Code นะคุณสามารถใช้มือถือ iPad หรืออะไรก็ตามนะ สแกนมันมานะ แล้วก็มันจะมีลิงก์อยู่ คุณก็กดเข้าไปนะ และมันจะต้องให้ใส่อีเมล คุณก็กรอกอีเมลไปแล้วก็ทำนะ พอทำเสร็จแล้วเนี่ย มันจะตีคะแนนกลับมา ตีคะแนนกลับมาที่คนทำนะ ผมก็เห็นด้วยนะ เพราะว่ามันเป็น database ที่ผมสร้างนะ ดังนั้นคุณทำอะไรผมก็เห็นหมด แต่ว่าคนที่ทำแล้วเนี่ยจะรู้เลยว่าทำแล้วได้กี่คะแนน โอเค อันนี้คืออยากให้ทุกคนมีส่วนร่วม ถ้ามีส่วนร่วมแล้วได้กี่คะแนนแล้วเนี่ย ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะว่าสำหรับ 20 ข้อนี้ <laughs> คุณมีความรู้วิชาฟิสิกส์เบื้องต้นเนี่ยเท่าไหร่ เราจะได้รู้ตัว อันดับแรกเราจะต้องประเมินตัวเองก่อนนะว่าเรารู้เรื่องไหมนะ ถ้าเราไม่ค่อยรู้เรื่องเนี่ย เราก็ควรที่จะเรียนนั่นเอง ตัดสินใจที่จะเรียนซะ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะฮะสำหรับตัวฟิสิกส์ในเทปต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรนะ ตัวหน้าก็จะไม่ฟรีแล้วนะ ตัวนี้ completely free เลยนะ 100% ฟรีนะ ยังไม่ต้องเป็นสมาชิกก็สามารถที่จะเข้าทำได้นะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ